ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้น เงินไหลมาด่างชมพูนะครับ ตัวนี้คือของต้นที่บ้านผมครับ เขาเป็นด่างชมพูแบบครึ่งซีกพวกนี้ครับ ปลายๆพวกนี้ครับ ทีแรกผมนึกว่ามีแค่ด่างชมพูแบบนี้นะครับแต่ว่าผมไปเจอ คนขายครับเขาบอกมีอีกด่างครับ ผมก็เลยซื้อมาครับมันจะเป็นด่างแบบ กะพวกนี้ครับ มันพื้นเขาจะเป็นชมพูอ่อนแล้วก็มีชมพูเข้มครับ เป็นจุดๆนะครับ เหมือนกับโดนน้ำสลัดนะครับ ใส่ใบครับ ชมพูจะไม่เหมือนกันครับ แต่ตัวนี้คือสายพันธุ์ที่บ้านครับ จะชมพูอีกอย่างครับ เห็นไหมครับเงินไหลมาด่างชมพูแต่เขามีหลายตัวครับ แต่เมื่อก่อนผมเห็นเขาเรียกว่าสามกษัตริย์นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวนี้เป็นสามกษัตริย์หรือเปล่านะครับ ลักษณะสีของใบเขาแตกต่างกันเลยครับ เขียวแล้วมาชมพูครับ พื้นฐานเขาจะเป็นเขียวครับ แต่ตัวนี้พื้นฐานเขาจะเป็นชมพูอ่อนครับแล้วก็แต้มด้วยชมพูเข้มๆนิดหน่อยครับ แต่รูปทรงของใบก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ยกเว้นสีครับ นี่ครับเขาจะเป็นชมพูอ่อนแล้วก็ชมพูเข้มครับ ผิดกับต้นที่บ้านผมที่มีอยู่ก็จะเป็นเขียวกับชมพูครับ ก็สวยไปคนละแบบครับ ผมก็พร้อมเลื้อยนะครับไม่ได้ทำหลักให้เขายึดนะครับ ถ้าทำหลักให้เขายึดเขาจะโตไวครับใบเขาก็จะโตด้วยครับ เขาชอบกาบมะพร้าวสับนะครับ ที่ผมซื้อมาเขาก็ใส่กาบมะพร้าวสับนะครับ แต่ว่าต้นเล็กเราก็ใส่กระถางเล็กนะครับถ้าเราใส่กระถางใหญ่ๆเหมือนต้นนี้เดี๋ยวเขาจะมีโอกาสการเน่าเยอะนะครับความชื้นมันจะเยอะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเจริญเติบโตก่อนเราค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับ พวกนี้เขาชอบน้ำนะครับ รดได้ทุกวันนะครับ แต่ว่าแสงนี่เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับเขาชอบแสงลำไรครับ หรือถ้าบ้านเรามันโล่งไม่มีต้นไม้เราก็ใช้สแลมครับ 60% ครับ ให้เขาอยู่ใต้สแลมครับ เขาจะไม่โดนแดดเยอะครับใบเขาจะได้ไม่ไหม้นะครับ ใบเขาจะมันเงาสวยครับ การขยายพันธุ์เขาโดยการปักชำนะครับ อย่างกับผมต้นนี้ก็เริ่มปักชำได้แล้วครับแต่ผมให้มันสูงก่อนครับ มันจะมีรากครับเห็นไหมครับรากอากาศนะครับ เราสามารถที่ตัดใต้รากเขาได้นะครับแล้วก็ไปปักเป็นอีกต้นหนึ่งได้นะครับ แล้วข้างล่างเขาก็ไปแตกต้นใหม่ขึ้นมาครับ แต่ตัวนี้ผมอยากให้มันสวยก่อนครับต้นนี้ครับ เนี่ยครับ มันเป็นเขียวแล้วก็ชมพูไปเลยครับแต่ต้นนี้มันเป็นชมพูอ่อนแล้วชมพูเข้มครับ มันชื่อเหมือนกันแต่ว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นแบบแตกแขนงไปอีกสายหนึ่งครับ อย่างใบนี้ก็เป็นชมพูกระจายครับ เริ่มเป็นกะแล้วครับเหมือนกับกะชมพูครับ ใบใหม่ ราคาต้นนี้ที่ผมซื้อมาก็190 บาทนะครับรวมส่งนะครับ พวกนี้ก็จะไม่แพงนะครับไม่เหมือนกับ ตัวเหลืองครับ ตัวเหลืองจะแพงหน่อยครับ ต่อมาก็ตัวขาวครับแล้วก็ชมพูก็จะถูกหน่อยครับ ลองหามาปลูกกันได้นะครับตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ เขาเป็นตระกูลไม้เลื้อยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เขาเลื้อยเราก็ตัดลงเรื่อยๆครับถ้าเขาจะเลื้อยนะครับก็สวยไปอีกแบบครับสามารถทำได้หลายอย่างครับทำเป็นพุ่มก็ได้นะครับ คือไม่ต้องให้เขาเลื้อยครับ มันก็จะสวยคนละแบบนะครับ ตัวนี้เป็นตระกูล เงินไหลมานะครับเขามีเงินไหลมา หลากหลายสีสันนะครับขาวเหลืองพวกนี้ครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับขอบคุณครับ